And you know what? I was pretty
มากินซูชิโด โดน
consistent. And I also
แล้วแกหลอดอร่อยเนาะ
Yeah, I'm waiting for the Peloton to really kick in and like
เวลากินแล้วร่วง
my room.
อ๋อมิโซะซุป
มิโซะซุปกับกุ้ง
กับกุ้งทอด
And that was like by soccer, so I was like
คำใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ เหนื่อยกว่าหน้า เจ้าแห่งซูชิโอโทโร ว้าว มาแล้ว อูนี่กับคาเวียร์มาลองกินดู อูนี่สดอยู่ แต่คาเวียร์เนี่ยลองกินนะ คาเวียร์รสชาติกับอีคุระเลยพอๆกันไข่ปลาแซลมอน ขอแนะนำว่าให้สั่งไข่ปลาแซลมอนเพราะว่าจะถูกกว่าเยอะ